สวัสดีครับ เรามาต่อเกี่ยวกับทดสอบ ระบบเทรดกันนะครับ ตอนที่ 4 นะครับ คราวที่แล้วก็ผมเปิดไปแล้วทั้งหมด 17 ออเดอร์นะครับ นี่เรามาดูกัน ต่อนะครับ อันนี้เป็นตลาดวันที่ 17 พฤษภา ปี 2012 นะครับ เราจะให้กราฟมันวิ่งไปต่อนะครับ โอ้กราฟมันวิ่งเร็วมาก กราฟวิ่งเร็วมาก เดี๋ยวผม เซตให้มัน วิ่งช้ากว่านี้นิดนึงไม่รู้จะได้ไหม ช้ากว่านี้ก็ไม่ได้ ช้าไป เทรนมันก็ยังเป็นเทรนลงนะครับ เรามาดูภาพโดยรวมของ กราฟนะครับ นี่นะครับ มันเป็นเทรนลง เอ๊ะทำไมกราฟมันไม่วิ่ง อ๋อ ผมไปเลื่อนตรงนั้นมัน ลองดูกันนะครับว่ามันจะ rebound ขึ้นมา ตอนนี้ผมยังไม่เข้าออเดอร์นะครับ เพราะมันลงมาเยอะมาก น่าจะ rebound อ๋อ ตรงนี้นะ MACD มัน เริ่มชี้ขึ้นแล้วนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะผ่านเส้นนี้นะครับ มันลงมาขึ้นมาชนแล้วมันไม่ผ่านก็ เดี๋ยวอีกวันหนึ่งจะเข้า sell นะครับ มันไม่ได้นะครับ มันขึ้นไปละ ขึ้นไปเร็วมาก ผมจะเข้า sell order นี้แล้วกันครับ ที่ราคา 18 นะครับ sell ที่ราคา 1.27717 ก็ 0.2 ล็อต Take stop loss ก็ใส่ sell ตรงนี้ใช่ไหมครับ stop loss ก็ ออกก็น่าจะแถวนี้นะครับ 1.28861 นะครับ 1.28861 Target ก็น่าจะลงมาทดสอบโลของมันคราวที่แล้วก็ 1.26409 นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ว่า .26409 ตรงนี้นี่นะครับ มันขึ้นมาชนแล้วมันไม่ผ่าน แล้วก็ ตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้น มันก็ทะลุลงมาแล้วนะครับ ดูว่ามันจะทะลุลงมาได้เยอะไหมนะครับ ถ้านี้นี่ ถ้าอย่างนี้นี่ลงแล้วครับ เปอร์เซ็นต์ลงนี้มีสูงมากนะครับ สวยเลย ชน target นี่ครับที่ผม sell เพราะว่า มันเป็นเทรนลงนะครับแต่ว่ามัน rebound ขึ้นไป ถ้ามันผ่านตรงเส้น moving average 200 ไปได้นะครับและสามารถยืนเหนือตรงนี้ได้เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้น ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับแต่ขึ้นไปแตะแล้วมันไม่ผ่านนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจ sell ตรงนั้นนะครับแล้วก็ มาโดน target พอดี นะครับก็เป็น ราคาปิดก็ 1.26409 ก็เอา 27717 ลบกับ 26409 130.8 นะครับ 130.8 ก็คูณ 2 นะครับ 261.6 ออเดอร์นี้ได้กำไรไปละ นี่เรามาดูกันต่อนะครับ ออเดอร์นี้ได้กำไรวันนี้วันที่ก็มาวันที่ 23 ก็ ยังก่อนนะครับยังไม่เทรดนะครับ พอได้กำไรไปละ โอ้โหมันยังลงไปอีกนะครับ ลงแรงมาก ต้องดูว่ามันจะ จบแบบไหนนะครับ จบแบบนี้ก็ลากฟิโบนะครับ จากต่ำไปสูง เดี๋ยวจะเข้า sell นะครับทั้งหาจังหวะเข้า sell ก็ ลาก trend line จะหาจังหวะเข้า sell แถว จริงๆจะเข้า sell ตรงนี้นะครับ นี่แท่งเนี้ยที่มันขึ้นไปแท่งสีเขียวนะครับแล้วก็ พอมันจบแท่งสีเขียวแล้วมัน rebound ลงมาแล้วมันเกิดแท่งสีแดงนะครับ จริงๆเข้า sell ก็ได้แต่ว่า ไม่ทันแล้วนะครับ โอ้ขึ้นแรงนะ ลองดูว่าแท่งนี้มันจบแบบไหน จบแบบไหน Sell ตรงนี้ sell ตรงนี้นะครับ ราคานี้นะครับ 1.25685 1.2568685 อันนี้เข้าสู่ตลาดอเมริกา เอ๊ะมันจะจบตลาดแล้วครับ ยังไม่ sell ดีกว่า รอวันใหม่ ถ้า sell ก็กำไรอยู่ นี่จบวันใหม่แล้ว นี่ก็ตลาดช่วงเช้านี้จะเข้าตลาดช่วงบ่าย วันนี้ขึ้นแรงขึ้นแรง โอ้ sell อันนี้ sell อันนี้ sell ตรงนี้นะครับ .25649 1.25649 19 sell 1.25649 ไป 0.2 ล็อต 1.2 stop loss นะครับ stop loss ก็ การหา stop loss เราก็อาจจะใช้ Fibo นะครับ ราคา stop loss อาจจะตรงจุดนี้ นะครับ ถ้ามันขึ้นไปตรงจุดนี้ก็ ถือว่ามันไม่ลงแล้วนะครับ จากตรงจุดนี้มา stop loss ก็ สักตรงนี้ 1 จุด ตรงนี้เหรอถ้าเลยเส้น moving average 200 ไปได้ก็ คงไม่ลงแล้วนะ คงจะเปลี่ยนเป็นเทรนขึ้นแล้ว 1.27259 นะครับ stop loss Take Profit ก็ ลาก Fibo เหมือนเดิมครับ 1.24864 ประมาณนี้นะครับ ลองดูกันนะครับ ถึงหรือเปล่า โอ้โห แป๊บเดียว เซลแป๊บเดียว โอ้โห มันกระโดดขึ้นอย่างนี้เสียว เสียวมาก เป็นแก๊ปด้วย โอ้ออเดอร์นี้ถือหลายวันเลย โดนละ โดนละ โดน target ไปละ ก็ปิดที่ 1.24864 ก็เอาราคาที่เราเปิดนะครับ ตั้ง 25649 ลบด้วย 24864 นี่กำไร 78.5 นะครับ คูณ 2 157นะ เทรนมันยังลงนะ เนี่ยครับเทรนมันยังเป็นเทรนลง เปิดไป 2 ออเดอร์นะครับ ก็กำไรหมด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ดับกำไรไปละ อันนี้เข้าตลาดวันใหม่นะครับ ถ้าอย่างนี้ก็ดู MACD นะครับ MACD มันลง โอ้ แท่งนี้ดูจบแบบไหนจบแบบนี้ก็ ถ้าเซลล์นี่ก็อันตรายแล้วนะครับ มันยังมา 161.8 ได้โอ้โห สุดยอดจริง โอ้ถ้าหลุดมานี่ก็โอ้ลงไปอีก โอ้โห ลงแรงจริงเลย เข้าสู่ตลาดวันใหม่ เอาครับฟิโบแล้วครับจะหาจังหวะ sell แล้ว ถ้ามันเด้งขึ้นไปนี่ก็ sell อย่างเดียว จริงน่าจะ sell แท่งนี้นะครับตรงขึ้นมาทำไส้ตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันเริ่มทำเทรนนะ ไม่ทัน sell ปล่อย มันจะจบละจะจบวันใหม่ละเดี๋ยวเข้าสู่ตลาดวันใหม่เนี่ยนะ เข้าสู่ตลาดวันใหม่ก็ ลงมา127นะ จบอย่างนี้น่าบายมาก โอ้ออเดอร์นี้ ผมเข้า buy ราคานี้ดีกว่า 1.23224 แต่มันก็ยังเป็นเทรนลงนะ เนี่ยเทรนลง ลองดูว่ามันทะลุก่อนมาถ้ามันทะลุก็ โอ้ โหนี่ buy ราคานี้ละ1.23971 20นะครับออเดอร์ที่20 buy 1.23971 หัก 0.2 ล็อต stop loss stop loss นี่ก็ ตรงนี้นะ Take Profit ก็ น่าจะขึ้นมาทดสอบ เส้นนี้ จากจุดนี้ ประมาณนี้แล้วกันครับ นี่มันทะลุเทรน ขาลง เอาดูนะครับ โดนละ โดนละ โดน target ไปละ โดน target เนี่ยมันเริ่มสร้างเทรนขาขึ้น ก็ 1.24985 นะครับที่ปิด stop loss เท่าไหร่นะผมมอง 1.22389 1.24985 target 1.24985 ก็เอาราคา 24985 ลบ 23971 101.4 นะครับ จุดสี่ 101.4 คูณ 2 นะครับ sell ไป 0 จุดไอ้ buy ไป 0.2 ล็อตก็คูณ 2 ก็เท่ากับ 202.2 ได้ โอ้โห 3 ออเดอร์หลังผมเปิดนี่บวกตลอด บวก 3 ออเดอร์ตลอด ออกไปนะครับ ให้มันไปต่อ เดี๋ยวจะเอาอีกสักออเดอร์หนึ่งนะครับ เอาอีกสักออเดอร์หนึ่ง ให้มันเป็นเทรนขึ้นนะครับ ดูว่ามันจะผ่าน moving average 200 ไหม ผ่าน โอ้โห ผ่านไปได้แป๊บเดียวเอง ถ้าแบบนี้ถือว่าไม่สามารถยืนเหนือเส้น moving average ไปได้นะ ต้องดูว่ามันทะลุเทรนตรงนี้มาไหมนะครับ นี่นะ นี่นะครับ น่าบายมากออเดอร์นี้ เดี๋ยวเราให้มันจบแท่งใหม่เข้าสู่ตลาดวันใหม่ เฮ้ย บายอ่ะ buy เลย buy เลย อันนี้ buy เลย buy อันนี้ buy นะครับ 1.24836 21 1.24836 0.2 ล็อต stop loss ก็ นี่เลยครับ ที่ low เก่ามันคราวที่แล้ว 1.23214 Take profit Take profit ก็ วัดเป็นคลื่นนะครับ เอาสัก 161.8 เป็นไง สักตรงนี้นะครับ ตรงนี้ 1.26073 ดูนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะวิ่งยังไงนะครับ มันเป็นเทรนขึ้นนะครับ ทะลุลงมาไหม ไม่ทะลุ นี่มีสิทธิ์ถึง target ผม มีสิทธิ์ถึง target ผม ถึงไหม โอ้โห ลุ้น ถึงละ ถึงละ จ้าบเลย โอ้โห การวิเคราะห์สุดยอดมาก เนี่ยนะครับ ถ้าจบออเดอร์นี้แล้วผมก็จะ จบวิดีโอนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มีสายเข้า เอ้ย ก็ไม่ต้องล็อก ก็เปิด buy ราคานี้นะครับ ก็เอาราคานี้ตั้ง เพราะว่ามันมาชน target นะครับ เราก็เอา 26073 073 นะครับ ลบด้วย 24836 836 123.7 นะครับ ปิดที่ 1.26073 กำไร 123.7 นะครับ ก็ 123.7 คูณ 2 7 คูณ 2 247.4 โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ออเดอร์หลังนี่บวกหมดนะครับ 10 ออเดอร์หลังนี่บวกหมด นี่ครับ ผมใช้ trend line Fibo นะครับ แล้วก็การดูคลื่น ในการเทรดนะครับ ระบบเทรด สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอทดสอบระบบเทรดในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ